สบายดีสบายดีมื้อนี้เฮ็ดลาบเทาเด้อปลาตัวบักใหญ่เห็นบ่ปลานี่ลูก
เห็นไหม
เออเห็นบ่
เห็นบ่จานพักนะ
มือมือกล้องเขาเก่งเลย
จานนี้เด้จานนี้เด้ลูก นี่เครื่องพักเครื่องอันอันนี้อ้าติโตหลายลาบเทาลาบเทาปลาติโตปลาตัวบักใหญ่ไปเบิ่งผู้เบิ่งเท้าทางนั้นดู นี่แม่ครัวแม่ครัว
ทั้งผักทั้งนั้น
มื้อนี้ซุ่มแซวแมวโพงลาบเทา
มาเด้อแซ่บๆมาเด้อ
หัวหอย
มันได้แซ่บๆมื้อนี้ถึกเท่าแซ่บบ่
โอ้มาเด้อ
ถึกเท้าแสบ
มื้อน่ะถึกเท่าบ่แซ่บแนวได้ก็บ่แซ่บ
เท้าฝาดเนาะมื้อน่ะ
คืนลงกับ
มาสิอันนี้นี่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 ปลานิ่นตัวบักใหญ่นี่เบิ่งปลานิ่นนี
ไปอีก่ เท่านะ
โอ้ยอย่าใกล้แล้วก็ลูก
เลือกมา
โอ้ยมือกล้องกันเลย ผู้เบิ่งโคก หนาอีแม่เด้หนาขาวอยู่อะ ฮัลโหล
หลายคน มันเอาแม่มันเอาใกล้
ฮอตฮอตเวลาปรุงเลยได้ปะนี้ได้ เครื่องลงก่อนเออเอาปลาลงก่อนลืม นี่เครื่องเฮา ปลานิลโตบักใหญ่ อ่าตัว ลืมเอาน้ำต้มไว้เนาะ
ๆเออ
มันหลกขล้นปลายะคือว่าแล้ว
อย่ามาเออนำได้จะได้เว้านำบัดนี้
เอาว่าเอาน้ำกัน เองว่าน้ำจากหน่อยเด้อเฮ้ย
ไปบีบน้ำร้อนมาใส่บ่
จังว่าเบิ่งคนเบิ่งเครื่องก่อน
เอาใจเบิ่งก่อน
แต่งมันจะได้ก็บ่พอดอก
เนาะอยากน้อยน้ำมันอยากน้อยลงก่อน
อืม น้อยแล้ว
โอ้ยรวยเป็นนั่นได้ ยังไม่ได้ใส่ยังหรอวะเฮ้ย
ใส่แต่แป้งนัวเด้อตอนต้มน้ำปลาแดก
เออเอาปรุงไหมกระซับหนึ่งใช้ไล่เติบ
เสียหลายเสียหลาย
ใส่ไล่เสียบไล่ใส่หน่อยเสียบหน่อยเด้อ
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ลืมซิมเบิ่งน้ำก่อนซะ
อืม
นัวแน่อยู่บ่เฮ้ยตัวซิมอยู่บ่
อย่าใส่เผ็ดเลยเด้อเฮ้ย
เฮ็ดบ่มากินกัน
อืม
เดี๋ยวจังซิมเบิ่ง บ่ได้มีสูตรตายตัวเด้อปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็ซิมบ่พอยังก็ตื่มเอา แหม ยังบ่ได้เติมน้ำปูน้ำปลาได้นี่จะเล่าก่อน
บ่มีดอกน้ำปูน้ำปลาก็มีแต่เกลือแล้วแหละ
แม่นบ่ โอ้ยขน้ำนัวอะไรกันนั่นแหละ
มีแต่ มันเบิดมีแต่เหลือแต่อันนั้น ช้อนเมื่อกี้
อืมเป็นตาแซ่บบ่สุดจ้ะ
เฮ้ยเครื่องมันคือใส่ยังบ่เบิดเลยมันหลายโพดบ่
บ่ยังผักหอมเลย
เออผักหอมเนาะ
ยันผักหอมเน่า เองก็ลืมซีมเบิ่งน้ำก่อนความหัน
สิแซ่บสิแซ่บน้ำปลานิลเนี่ยเนาะเนาะนิลพอดีโลหนึ่ง
อืม
เป็นอะไรแซ่บบ่
จางน้อยหนึ่ง หาเกลือก่อน
เกลือทางหลัง
หาเกลือก่อน
อ่ะ ของกินธรรมชาติธรรมชาติที่หายาก สำหรับเฮาได้ ของกินธรรมชาติแต่หายากยาก เพื่อจะได้กิน
อืมอย่าว่าได้เกลือเปื่อยน้ำลังนะเค็มนะเฮ้ย
เอาตอนน่ะก็อยู่เฮือนหมอนั่นแหละ อยู่พื้นเค็มเค็ม
อืม อยากนัวแก่บอก
จึงขึ้นเห็นบักขุด
เตรียมซีมเด้อบัดนี้เด้อ หอมกลุ่มโรยผักหอมลงไปกับข้าวคั่วบัดนี้
สีหยัง
อืม
เขียวเนาะ
เดี๋ยวอุ้มทุ่มเครื่องหอยกับบักกะลายเนาะหอยโลหนึ่งผู้
ตัวต้มนี่สิโตกินเบิดบ่
บ่แล้ว
ต้มใช้เมื่อต้นในถ้วยเรือก็ใส่
มาซีมบัดนี้เฮ้ย
อืม มาซิมเฮ้ย
ชิมนะแม่
แล้วเราได้
เอามาเสร็จก็เสร็จ
ซิมซิม แซ่บบ่ เป็นอะไร
จับจับโอเค
แซ่บเลย
ครับ
โอเคบ่
โอเค
อืมก็
เอา
ยาวเถอะ
สามถ้วยผลได้ไปเลย
ให้โตให้เบิ้ง
เมื่อวานนี่คือว่ากินเบิดแล้ว
เดี๋ยวลากลิ้นยาวเลยเด้อถ่ายกล้อง
ใส่ก้าว
เฮ้ยลากยาวๆแล้วนะ
ใส่ก้าวแล้ว
เพราะเป็นทาง
เฮ้ยใส่ก้าวเลย
หืม ใครใส่ให้ใครใส่ให้ลูก มาเบิ่งดูค่ะ
ก็บังออกมาได้
เอ้ยเล็บยาว
กินแล้วตัวเขาไปอยู่
บอกอย่าลิ้นยาวไรแห้งลิ้นยาว
เจ้า
เนื้อ